สวัสดีครับผมเกรทวรินทร์ครับรับบทเป็นคุณหลวงท้ายสระหรือเจ้าฟ้าเพชรครับในละครเรื่องพรหมลิขิตครับเป็นตัวละครที่มีชีวิตอยู่จริงๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาผมว่าใช้เวลากับบทค่อนข้างเยอะเพราะว่าผิดคำหนึ่งไม่ได้มันจะความหมายเปลี่ยนและอีกอย่างหนึ่งเราไม่สามารถนึกว่าเนี่ยแหละขุนหลวงหมายความว่าประมาณนี้แล้วเราจับมาใส่ภาษาเองอ่ะมันมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ก็เลยต้องท่องจำแล้วรู้ความหมายของมันอย่างลึกซึ้งด้วย
สวัสดีค่ะ น้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินนะคะ ในละครเรื่องพรหมลิขิตรับบทเป็นแม่กลิ่นค่ะสำหรับ character ของตัวแม่กลิ่นนะคะ ด้วยความที่เราถูกยายเลี้ยงมาแล้วเป็นหลานสาวคนเดียว ยายก็อาจจะมีความตามใจเราบ้างนิดหน่อย ก็เลยทำให้เราอาจจะมีความเอาแต่ใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยกับบ่าว พื้นฐานจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร พอตั้งแต่มีแม่พุตานเข้ามา เรามีความรู้สึกไม่ถูกชะตา เขาจะมาแย่งความรักจากยายเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีซีนหนึ่งที่พี่พี่ตงอ่ะต้องฟาดหวายใส่หลังตาล แล้วก็คือแบบเหมือนพลาดไปโดนจริงๆ แล้วเขาแบบอุ้ยรู้สึกผิดมากๆทั้งที่ที่จริงแล้วเราไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่ามันมันนิดเดียวเองจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลามากองละครอ่ะเหมือนเป็นบุคคลในความลับสนุกมาก คนดูน่าจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าตัวแม่กลิ่นอ่ะก็เหมือนมีคนแบบหลายๆคนอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์ทุกๆคนได้ในระดับหนึ่งแล้วก็หวังว่าตัวละครแม่กลิ่นตัวนี้จะมาสร้างสีสันให้กับทุกๆคนนะคะ
องครักษ์ผมนะ แม่งขี้ตกใจขี้ตกใจไปเท่าไหร่หลังดออีกตอนนี้องครักษ์อีกคนนึงเข่าไม่ดีเข่าไม่ดี
ใครสมบูรณ์
แล้วก็เป็นตัวละครลับมานานจนผมรู้สึกว่าเราจะมีรูปถ่ายกับเขาบ้างไหมเนาะ